จากเรื่องราวของประเด็นร้อนเราไปสู่การขยายประเด็นทีนี้ครับ การขยายประเด็นในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของทางด้านบิ๊กตู่แหละฮะได้ลงไปตรวจพื้นที่ที่จังหวัดระยองที่บอกว่ามีการแพร่เชื้อจากบ่อนการพนันตำรวจเองก็ยืนยันว่าไม่มีบ่อนการพนันนะครับ แต่ว่าทางด้านผบ.ตร.ได้ส่งสายสืบพิเศษครับลงพื้นที่แล้วพบว่า เป็นตามที่สื่อรายงานก็เลยสั่งย้ายตำรวจ4ท่านด้วยกันนะครับและท่านนายกเองก็ลงพื้นที่ด้วยครับ และดูเหมือนว่าสื่อก็พยายามถามย้ำกับท่านนายกจนกระทั่งนายกเองก็มีอาการหลุดครับนะฮะ มีอาการหลุด <laughs> ก็เลยทำให้ เป็นข่าวขึ้นมานะฮะเป็นข่าวขึ้นมา โดยทางด้านท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ ก็บอกว่าลั่นใครมีข้อมูลบ่อนระยองให้บอกมาอยู่ที่ไหนของใครจะได้จัดการครับนะฮะเมื่อวานนี้ครับเวลาบ่าย 2:15 น.นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกและก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีมหาดไทยนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุขพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช.และก็นายฉัตรชัยพรหมเลิศปลัดกระทรวงมหาดไทยเดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์จากกรุงเทพมหานครไปยังจังหวัดระยองครับเพื่อลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและก็ให้กำลังใจการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ทุกส่วนในการดูแลสถานการณ์โควิด -19 ที่หน่วยคัดกรองเชิงรุกที่เนินอุไรตำบลท่าประดู่อำเภอเมืองจังหวัดระยองและก็ไปที่โรงพยาบาลระยองด้วยครับนะฮะ จากนั้นเวลา 16:30 น.ครับพลเอกประยุทธ์ได้ให้สัมภาษณ์ถึงบ่อนการพนันที่เป็นต้นเหตุในการแพร่ระบาดโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดระยองว่าตนเองรับที่จะไปดำเนินการขั้นเด็ดขาดซึ่งตอนนี้ก็มีการย้ายไปแล้ว 3-4 คนตนเองก็ยินดีที่จะรับข้อมูลต่างๆขอให้ส่งมาได้เลย พร้อมรับดำเนินการขอให้ ส่งเปิดผนึก ขอให้ส่งปิดผนึกมาถึงตนส่งมาที่ทำเนียบรัฐบาลให้รัฐมนตรีทราบว่าบ่อนอยู่ที่ไหนเป็นของใครอยู่ที่ไหนจะได้ดำเนินการเพราะถ้ารู้ทีหลังก็ไม่เกิดประโยชน์มันไม่ทันการครับ และท่านเองก็บอกต่อบอกว่าดังนั้นนะฮะ ท่านต้องช่วยนะสื่อเนี่ยรู้ดีเพราะเป็นคนนำไปเผยแพร่เราต้องสร้างความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายครับเพื่อขจัดคนไม่ดีออกไปให้ได้มากที่สุดขณะเดียวกันเราก็ อย่าไปในพื้นที่เสี่ยงและต้องขอโทษที่มีส่วนทำให้ประชาชนไม่ได้ไปฉลองปีใหม่อย่างเต็มที่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรปลอดภัยขอให้เชื่อมั่นในรัฐบาลแพทย์พยาบาลทำงานกันหนักครับ ทีนี้ผู้สื่อข่าวเอง ก็ยังถามอีกทีนี้ครับคือท่านนายกพูดแล้วนะครับบอกว่าตอนนี้ส่งข้อมูลมาได้เลยนะครับว่าเป็นของใครอยู่ที่ไหนและตอนนี้เบื้องต้นก็มีการสั่งย้ายไปแล้ว 3-4 คนนะครับ ผู้สื่อข่าวก็ยังถามว่าแล้วจะดำเนินการกับบ่อนระยองอย่างไรครับ ตรงนี้แหละครับที่ทำให้ท่านนายกน็อตหลุดครับ <laughs> ท่านก็บอกว่าก็พูดอยู่นี่ไง ก็พูดอยู่นี่ไง ก็เอาตำรวจออกไปแล้ว4คน เดี๋ยวใครที่ไปเล่นที่บ่อนแล้วติดเชื้อมาผมจะสอบคนนั้นด้วย คนขับรถไปเล่นที่ไหนเป็นบ่อนของใครแล้วรู้ได้อย่างไรว่าเป็นบ่อนถ้าเผื่อสื่อรู้ก็ขอให้บอกนะฮะนี่ท่านนายกนะครับเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อถามว่ามีข้อมูลว่าเจ้าของบ่อนพนันมีความเชื่อมโยงกับนักการเมืองพลเอกประยุทธ์ก็ย้อนถามด้วยน้ำเสียงโมโห บอกว่าใครล่ะผมเหรอ เห็นโยงมาถึงผมด้วยในรูปเดี๋ยวกำลังสอบอยู่ใครทำอย่างไรก็ต้องรับผิดชอบ แล้วไปบอกว่านายกเชื่อมโยงกับบ่อนเหรอการทำผิดกฎหมายทุกอย่างในแผ่นดินนี้ต้องไม่เป็นแบบนี้ไม่งั้นผมจะอยู่ ไม่งั้นผมจะอยู่ทำไมเราวันนี้น่ะความเลวร้ายมันมีหลายอย่างมากมายต้องช่วยกันสิให้ข้อมูลมาสิ ผมไม่ปกป้องใครไม่ปกป้องใครทั้งสิ้นไม่เคยปกป้องใครอยู่แล้วใครมีทุจริตเยอะแยะทุจริตนู่นทุจริตนี่ดูตรงนู้นบ้างสิไม่ใช่ผมไม่ทำอะไรเลยสิเมื่อไหร่ นะครับ นี่คืออาการหลุดของท่านนายกนะครับ ท่านนี้ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าในวันที่30ธันวาคมนะฮะเวลาบ่ายโมงนะครับก็คือวันนี้แหละครับบ่ายโมงทางด้านพลเอกประยุทธ์ก็จะมีกำหนดการลงพื้นที่ที่พัทยาครับโดยจะเดินทางไปทางด้านเฮลิคอปเตอร์ไปลงที่แหลมบาลีไฮนะครับแหลมบาลีไฮ แล้วก็ขณะเดียวกันตอนที่ท่านนายกลงพื้นที่ที่จังหวัดระยองครับแน่นอนเจ้าถิ่นอย่างเช่นคุณไม้ระยองครับ ก็ปรากฏว่าเดินทางออกมา ประท้วงท่านนายกด้วยครับจะมีการมอบหรีดให้แก่ท่านนายกครับแต่ปรากฏว่าโดน แม่ค้าตามด่าไหมครับ <laughs> อ้าวเมื่อสักครู่นี้จากทางด้านข่าวสดนะครับทีนี้ไปที่ทางด้าน Manager ออนไลน์ครับ ทางด้าน Manager ออนไลน์รายงาน <coughs> ว่านะครับรายงานว่า ไม้ถือพวงหรีดรอมอบนายกแม่ค้าระยองตามด่าถึงที่ใช่เวลาไหมที่จะมาประท้วงไม่มีสมองว่างั้นครับ <laughs> มองต่างมุมนะครับ เมื่อวานนี้ครับด้านหน้าโรงพยาบาลระยองนายพานุพงษ์จาดนอกหรือว่าไม้ระยองครับแกนนำม็อบราษฎร2563นำพวงหรีดสีฟ้าขาวพร้อมด้วยข้อความไว้อาลัยแด่นายกโง่ มารอมอบให้แก่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขณะที่ลงพื้นที่เพื่อติดตามสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 ครับ <coughs> ในขณะเดียวกันก็มีแม่ค้ารายหนึ่งครับไม่พอใจกับพฤติกรรมดังกล่าวได้ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาด่าถึงที่ครับมีใจความว่า อันนี้เป็นข้อความที่เขาโค้ดมาจากคำด่าของแม่ค้านะครับ ทีนี้ผมก็จะพยายามดัดแปลงภาษาเพื่อให้ ดู ไม่รุนแรงเกินไปแต่ว่าเมเนเจอร์ออนไลน์นี้เขาลงแบบเรียกว่าถอดมายังไงงั้นเลยครับ อันนี้ผมก็จะแปลงภาษาเล็กน้อยเพื่อให้ดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับ บอกว่าอยากรู้จังหวัดระยองเป็นของ ท่านคนเดียวหรือนะครับ เขามาช่วยแก้ปัญหายังตามมาประท้วงกันอีกมันจะมากกันเกินไปแล้วนี่ข้าพเจ้าเนี่ยจะไม่ทนนะครับคนระยองเดือดร้อนไม่พอหรือไงจะตามประท้วงกันไปถึงไหนให้ชิบหายกันไปข้างหนึ่งหรือไง ไอ้ที่ไม่มีสมองนี่คือพวกท่าน เขามาดูแลประชาชนก็ตามมาประท้วง อย่าใช้ชื่อว่าไม้ระยองเลยเปลี่ยนชื่อไปเลยเป็นไม้ ระยำนะครับ มีหัวไว้คั่นหูครับสมองไม่มี ดูไลฟ์สดแล้วทนไม่ได้ มันใช่เวลาไหมเนี่ย ไอ้ที่ท่านชื่นชอบนี่มันมาช่วยอะไรบ้างไหม คือคนที่ท่านชื่นชอบนี่มันมาช่วยอะไรบ้างไหมไม่เห็นมีใครมาช่วยสักคนหนึ่ง เวลามีคนเขาจะมาช่วยมาแก้ปัญหาพวกท่านก็มาทำแบบนี้ข้าพเจ้าเห็นมีแต่นายกมีแต่รถพระราชทานมา พวกนักการเมืองไม่เห็นมีใครโผล่มาสัก คนหนึ่งนะครับนี่พยายามแปลงภาษาแล้วนะครับชื่นชอบอะไรกันนักหนานะครับนี่ทางด้านแม่ค้าว่าครับ ตามต่อว่านะครับ ทางด้านคุณไม้จาดนอกนะครับ ถือพวงหรีดสีฟ้าขาวมา ไว้อะไรแด่นายก โง่ว่างั้นครับแต่ว่าแม่ค้าก็ไปด่าคืนทีนี้ครับบอกว่าน่าจะเปลี่ยนชื่อจากไม้ระยองเป็นไม้ระยำมีหัวไว้คั่นหูสมองไม่มีครับดูไลฟ์สดแล้วแม่ค้าทนไม่ได้ครับมันใช่เวลาไหม และไอ้คนที่ท่านชื่นชอบนี่มันมาช่วยอะไรบ้างนะครับไม่เห็นมีใครมาช่วยสักนิดหนึ่งนะครับ เวลาคนอื่นเขาจะมาช่วยมาแก้ปัญหาพวกท่านก็มาทำแบบนี้นะครับ <laughs> นะครับอันนี้คือแปลงภาษาแล้วนะครับให้ดูน่าฟังขึ้นครับ นี่คือมุมมองที่ต่างกันในพื้นที่ครับ นะฮะ ในขณะเดียวกันทางด้านอดีตสวทีนี้ครับอดีตสวของจังหวัดระยองเองก็ได้มีการนำเสนอข้อมูลครับ เรื่องของบ่อนนะฮะเรื่องของบ่อน โดยให้ข้อมูลเพิ่มเติมอาจจะเป็นลักษณะคือโพสต์ลงใน Facebook ครับ ว่า บ่อนนี้นะฮะได้มีการ พาดพิงถึงใครนะครับ ปรากฏว่าข้อมูลดังกล่าวที่ทางท่านสวโพสต์ลงใน Facebook นี้ครับ ทางด้านผบ.ตร.ครับ ได้มีการจัดส่งชุดสืบสวนพิเศษครับเข้ามาสืบสวนในทางลับ และพบว่ามีการเปิดบ่อนพนันดังกล่าวจริงครับจึงมีคำสั่งย้ายด่วนผู้บังคับการจังหวัดระยองและก็สี่เสือโรงพักของสภอ.เมืองระยองไปช่วยราชการโดยให้ขาดจากตำแหน่งเดิมครับตามที่เราเคยเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ทางด้านพันตำรวจเอกพนาเจือเพชรกฤษณราชอดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดระยองได้โพสต์ลงใน Facebook 26 ธันวาคมที่ผ่านมาอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับบ่อนการพนันในจังหวัดระยองซึ่งเป็นต้นตอของการแพร่เชื้อโควิด -19 โดยระบุว่านะครับ โดยระบุว่าระยองนี้นับว่าเป็นเมืองที่ติดเชื้อโควิดแบบแปลกประหลาดที่สุดในประเทศไทยโควิดที่ระบาดอยู่หลายๆจังหวัดทั่วประเทศเวลานี้ล้วนมีความเชื่อมโยงกับตลาดอาหารทะเลที่สมุทรสาครซึ่งเป็นสมมติฐานว่ามาจากแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองมาทำงานแล้วก็อยู่กันเป็นชุมชนใหญ่ที่นั่น แม้แต่ขั้งการ ระบาดใหญ่ที่ <coughs> บิ๊กไบค์นะครับจากแหล่งที่ทะเลอันดามันนะครับก็เป็นการเชื่อมโยงกับตลาดที่สมุทรสาครก่อนที่จะแพร่ระบาดกระจายไปหลายจังหวัดในประเทศที่น่าแปลกใจก็คือว่าโควิดที่ระยองไม่เกี่ยวไม่มีความเชื่อมโยงกับตลาดสมุทรสาครเลยตามที่ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองแถลงข่าวเป็นทางการล่าสุดพบว่าระยองมีการติดเชื้อทั้งหมด37ราย <coughs> มี1รายตรวจพบที่กรุงเทพมหานครนับว่าเป็นการติดเชื้อที่กรุงเทพไม่ใช่ระยอง1รายยกเว้นเอาไว้ ขอไม่กล่าวถึงแต่อีก36รายท่านผู้ว่ารับว่าติดมาจากบ่อนการพนันที่ผิดกฎหมายในเมืองระยองนี่แหละ มันก็ไม่ถูกกฎหมายเพราะว่ากฎหมายห้ามอยู่แล้วนะครับเรื่องเป็นอย่างนี้บ่อนใหญ่ที่ ทีนี้อดีตสวก็บอกว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้บ่อนใหญ่ที่เคลียร์หน้าเสือได้เรียบร้อยจะมีอยู่ด้วยกัน2บ่อน นี่เป็นข้อมูลจาก อดีตนายตำรวจนะครับพันตำรวจเอกพนาเจือเพชรครับเป็นอดีตสวระยองด้วย บอกว่าบ่อนใหญ่ที่เคลียร์หน้าเสือได้เรียบร้อยมีด้วยกัน2บ่อนในเมืองนี้ก็คืออยู่ข้างบขส.เก่าและก็อยู่ที่มาบตาพุดครับ โดยมีเจ้าของเป็นคนเดียวกัน หุ้นส่วนบ่อนที่มาบตาพุดนั้นครับกระเจิดกระเจิงแพแต่มาจากบ่อนพัทยาก็คือนายพอกับนายมอมาอาศัยบารมีของเจ้าของบ่อนใหญ่ในเมืองระยองประกอบกิจการต่อ ในลักษณะหุ้นส่วนกันด้วยการเคลียร์เบ็ดเสร็จทุกฝ่ายทุกระดับ กิจการดำเนินการ มาราบรื่นมาโดยตลอดครับลูกค้าก็หนุนนะอุ่นหนาฝาคั่งครับ บ่อนนี้เน้นบ่อนไพ่มีไฮโลเต๋าปั่นแค่ตัวประกอบเน้นที่บ่อนไพ่ ไฮโลกับเต๋าปั่นนี้เป็นแค่ตัวประกอบทีนี้บ่อนไพ่มีความจำเป็นต้องใช้ dealer เจ้ามือ คนแจกไพ่ คนคอยคิดตังค์จ่ายตังค์ และก็ dealer พวกนี้คนไทยไม่มีความชำนาญครับจึงมีความจำเป็นต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญจากนำเข้าจากต่างประเทศคือ เขมร บ่อนเขมรมีมาก dealer เก่งประสบการณ์สูงเป็นที่ต้องการตัวอย่างยิ่งของบ่อนไทยทั่วไทยนะครับที่สารวัตรและก็ dealer โดนยิงตายเป็นข่าวดังในกรุงเทพมหานครเมื่อไม่นานมานี้ก็ dealer ก็คือสาวเขมรนั่นแหละนะครับนี่ทางด้านอดีตสวว่านะครับและก็การนำเข้ามาเป็นการลักลอบเข้ามาทางพรมแดนธรรมชาติโดยเคลียร์ทุกระดับประทับใจเข้าถูกกฎหมายไม่ได้สมัยก่อนโควิดยังมั่วๆถือพาสปอร์ตนักท่องเที่ยวบ้างแรงงานอื่นบ้างนะครับ เข้าแบบนี้ไม่ต้องกักตัวไม่ต้องตีตราประทับไม่ต้องตีตราประทับไม่ต้องตรวจหาเชื้อ อะไรทั้งสิ้นครับเมื่อเข้ามาแล้วก็จะมีการจัดที่พักอาศัยอยู่กินหลับนอนรวมกันตามรีสอร์ทคอนโดบ้านเช่าในเมืองระยองนั่นแหละถึงเวลาก็ออกไปทำงานทำเป็นกะหมุนเวียนไปตลอด24ชั่วโมง ทีนี้บ่อนไพ่การเล่นไพ่คนเล่นจะสัมผัสกันใกล้ชิดจามไอใส่กันหายใจรดกันทำนองนั้นครับไหนจะสัมผัสไพ่สัมผัสเงินที่รับมาจ่ายไปป้ายหน้าป้ายตาตัวเองถามว่ามันติดเชื้อโควิดกันได้อย่างไรถึง30คนถึง36คนในวันเดียวกันอ่านดูจะรู้เหตุผลมันเกินพอครับ แล้วมันจะมากขึ้นไปเรื่อยๆเท่าทวีคูณอัตราส่วนคือ1คนจะพาให้ทำให้เกิดการติดต่อได้ถึง 2.2 คน เพราะอะไรเพราะเชื่อว่าหลายๆคนยอมติดโควิดเงียบๆโดยปกปิดตนเอง คนมีหน้ามีตาไม่น้อยที่เข้าบ่อนที่ว่านี้ครับไม่ว่าจะเป็นครูไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพ่อค้าแม่ค้าแม้แต่นักการเมืองหรืออาจจะแอบไปตรวจรักษาที่อื่นโดยโกหกเรื่องไทม์ไลน์เรื่องมันเป็นแบบนี้ครับมันจะควบคุมได้อย่างไร แม้แต่เทวดาที่ไหนจะควบคุมได้ครับ นะนี่คือข้อความนะครับ ของทางด้านอดีตนะครับสว บอกว่ามันไม่ควรจะมีบ่อนการพนันในระยองตั้งแต่แรกครับจะยุคโควิดหรือไม่โควิดก็ตามเหอะยิ่งยุคโควิดระบาดยุคนี้แล้วด้วยนะฮะเพราะมีบ่อนการพนันผลกรรม จึงตกกับคนระยองแบบนี้ครับตู้ม้าก็ทั่วระยองก็เหมือนกันเครือข่ายเดียวกันครับ และก็ทิ้งท้ายบอกว่านะครับผบ.ตร.คนใหม่ขึ้นมาบอกว่าจะปราบบ่อนปราบตู้ม้าให้หมดปราบไปปีกว่าแล้วไม่เห็นทั้งบ่อนและก็ตู้ม้าเดือดร้อนเลยยังอยู่สุขสบายเหมือนเดิมเบิกบานกว่าเดิมสร้างความร่ำรวยให้กับเจ้าของและก็ผู้รับส่วยทั้งหลายยิ่งกว่าเดิมแทนที่กรรม ติดโควิดจะตกกับไอ้คนจุดๆๆพวกนี้กลุ่มนี้ พระสงฆ์องค์เจ้าลูกเล็กเด็กแดงคนบริสุทธิ์ในระยองที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่เป็นส่วนรวมต้องมารับกรรมไปด้วย เวรกรรมจริงๆนะครับ ใช้ไฟจากนรกเผาคงแรงไม่พอนะฮะนี่คือข้อความที่โพสต์ลงใน Facebook นะครับ แต่ก่อนนี้ชื่อว่าพนาเจือเพชรนะครับและต่อมาท่านเองก็ ลาออกจากราชการนะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น พนาเจือเพชรกฤษณราชนะครับแต่ว่า อดีตของท่านคือเป็นพันตำรวจเอกพนาเจือเพชรครับ นี่โพสต์ลงไปจากการนำเสนอของคมชัดลึกครับ ผมเชื่อว่าที่อุบลเราก็ไม่ใช่ที่อุบลแหละครับผมว่าทุกที่ก็คงไม่ต่างกันการที่จะเปิดบ่อนได้ต้องเคลียร์ทุกส่วนนะฮะ ทุกส่วนตู้ม้าก็เช่นเดียวกันสังเกตไหมว่าที่อุบลเรานี้ตู้ม้านี่เจ้าที่สายตรงไม่ตรวจจับนะครับแต่ว่าคนที่ตรวจจับกลายเป็นนายอำเภอไปกลายเป็นอส.ไป นะฮะ เพราะอะไรก็คงจะพอ มองภาพออกนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเมืองของเรา และตอนนี้บังเอิญว่าโควิดระบาดแล้วในภายในบ่อน นะฮะและก็เชื่อว่าคนที่นำมาแพร่ก็คือ dealer ก็คือคนที่แจกไพ่คนที่จ่ายเงินจ่ายทองซึ่งก็มาจากประเทศเพื่อนบ้านนั่นแหละครับนะฮะนี่ตามคำพูดของคุณพนาเจือเพชรนะเป็นอย่างนี้ครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่ที่มีรถมีราต้องการที่จะเปลี่ยนยางรถยนต์วันนี้นะครับตรงไปถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์นะครับทั้ง3สาขาสบายใจกว่าดูแลมากกว่าเพราะว่าเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศออนรถออฟรถยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV ครับ และก็รวมทั้งทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อนะครับ ทั้งรมดำไม่รมดำคุณสามารถที่จะเลือกได้ครับไม่พอ ยังให้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเกียร์จานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำสบายใจกว่าดูแลมากกว่าต้องถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขาครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่มีการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมนะครับก็อย่าลืมครับนะฮะอย่าลืมไปที่ทางด้านน้ำมันเหลืองตราต้นโพของแท้จากจังหวัดตราดสินค้าโอท็อประดับ5ดาวนะครับซึ่งเขาตอนนี้ก็มีตัวแทนจำหน่ายแล้วที่อุบลเราก็คือทีมงานคลีนเรดิโอท่านสามารถที่จะไปเลือกซื้อได้ที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐฝั่งวารินก็เรือนทวี5แยกวารินซื้อใช้เองก็เยี่ยมซื้อไปของฝากของต้อนก็ยอดโดยเฉพาะผู้สูงวัยถูกใจนักแหล่จังสีแน่ไหม จังเอิ่นว่าน้ำมันเหลืองแน่นะครับนี่ทุกคนจะอุทานอย่างนี้ครับ ส่วน Easy นะครับก็เป็นสาร full synthetic สามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่10นาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วเลื่อนปึ๊ดเลื่อนปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy ครับนี่คือสินค้าไทยคุณภาพส่งออกนะครับสามารถใช้ได้ทั้งรถ ใหม่ป้ายแดงรถมือ2รถใช้แก๊สรถใช้น้ำมันทั้งเบนซินและก็ดีเซลครับเลือกเติมได้ที่ทางด้านถาวรยางยนต์ครับอุบลวีนานันท์ตรงข้ามกับปั๊มปตท.หัวสนามบินสอสยนด้านข้างทุ่งศรีเมืองอุบลสวิตถนนคลังอาวุธ CVN ทางไปแมคโครด้านซ้ายมือฝั่งวารินก็ร้านเรือทวี5แยกวารินร้านแสนลักออโต้สวิตตรงข้ามตึกตีแท็กทางไปจังหวัดศรีสะเกษอีซี่สินค้าไทยคุณภาพส่งออกครับเช้าวันนี้รายการนพพรคุยข่าวก็คงจะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการนพพรคุยข่าวเดี๋ยวช่วงบ่ายเจอกันกับผมและคุณชลทิศอีกครั้งหนึ่งครับเช้าวันนี้ขอให้เป็นวันเช้าที่โชคดีของ คุณอีกเช่นกันครับสวัสดีครับ